สวัสดีนะครับพ่อพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับ ผมนะครับจะพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ผลงานนะครับ ตัวพ่นนะครับ YZ หนึ่งหนึ่งหก อายุสิบเอ็ดเดือน นะครับ
ของแม่สาว
นี่นะครับ งัวอายุสิบเอ็ดเดือน ลูก YZ หนึ่งหนึ่งหกนะครับ ผม นี่ครับ แข้งขามาเต็มเลยนะครับ เป็นทางเลือกได้นะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่สนใจในการ พัฒนาโครงสร้างนะครับเนาะนี่ครับกระดูกแข้งขา ส่วนในเรื่องสีก็จะบ่แดงเข้มนะครับเนาะคือตระกูล ซี วาย ปานใดนะครับเนาะแต่เรื่อง โครงสร้างมาแท้นะครับเนาะนี่ครับ ว่าสาวอายุแค่สิบเอ็ดเดือนนะครับเนาะอนาคต ตัวใหญ่แท้นะครับเบิ่งกับแข้งขากับคอดำนะครับเนาะติดโบด นี่ครับแม่ แม่เขากับผสมไปแล้วนะครับเนาะกับผสมทศพลคือเก่านะครับเนาะ ว่าจะของว่าเพิ่นก็ติดใจนะครับ ว่า พอนี่ให้ลูกงามนะครับ นี่ครับ ผสมไปแล้วนะครับในสามเดือนแล้วนะครับเนาะสำหรับแม่นะครับ
นี่นะวันที่สี่ตุลามันออก
นี่ครับ
เขาเลยเขาออกย่างมันกระถินนะ
นี่ครับ
เขาเรียกว่ากระถินกระถินกับเส้น
แม่แบบนี้ครับเบิ้งครับขาแม่
กระถิน
ส่วนมาเบิ้งขาลูกกันนะครับนี่ครับ คนละใส่เลยนะครับ ยี่สิบสี่ตุลานี้นะครับจะจะครบหนึ่งปีนะครับ
ก้นให้ถือ
นี่ครับ
ยามันจะไป
ดูใหญ่เลยนะครับเนาะ ไข่ใหญ่นี่ครับเมืองครับ เบิ่งกันชัดๆครับ
มันไม่ใช่ว่าติดเลย เอาต้องบอกว่าเขาโตไม่ใช่ติดมันก็หาเลยที่เราจะไปเมื่อ
นี่ครับ
ที่มันก็เจ้าโตมาติด ไอ้เนี่ยเขาจะเริ่มเสียว่า เขาเสียเขาเข้าใจ
แม่กับลูกครับยืน ห่างกันนะครับสีใหญ่ทั้งแม่แล้วนะครับเนาะ
ถ้าที่เรื่องมัน
นี่ครับ
พ่อพ่อขุนเลย
นี่ครับ ขานี่ใหญ่เลยครับ
แล้วเราใจมาด้วยนะ
ขาแม่กับขาลูกใส่กันครับ สิบเอ็ดเดือนนะครับผม
พ่อสนใจ
ว้าวมันคุ้มอย่างนี้นะ
ว่าที่อันเอาอันนั้นเต้นบอกบอกดูมาเลยนะ เขาดู พ่อสนใจ พ่อสนใจบอกเขาเยอะๆมันจัดการเราจัดการเลย
เป้าเองเลยที่บ้านเขา
แม่เป็น งัวลูกกระทบนะครับเนาะ นี่ครับลูก เอฟ หนึ่งสวยๆเลยนะครับ